สวัสดี วันนี้นะ ได้คำแบบบ้านๆเลยอะมาแบ่งกันอะ เอาให้แบบไปเรียนกันนะนะ พี่อะได้คำนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆเว้ย เมื่อสมัยก่อนชอบเป็นคนดูหมอดูเว้ย ก็ไปเจออาจารย์คนหนึ่ง ต้องขอบคุณเลยอะแกชื่อ อาจารย์สมศักดิ์ ไม่รู้เคยได้อยู่กันในวงการหมอดูกันหรือเปล่านะ แต่พี่เป็นประเภทแบบมนุษย์แบบ ไม่เชื่อมั่น เหมือนดูเหมือนเชื่อมั่นในตัวเอง แต่พอแบบถึงเวลาแบบ สงสัยหรือตัดสินใจเมื่อก่อนไม่เข้าใจไงว่าเฮ้ยเราต้องแบบนิ่งๆ แล้วแบบฟังเสียงข้างในตัวเองไม่เข้าใจ เมื่อก่อนมีแล้วก็วิ่งหาหมอดูเนาะ ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยโอ้โหแม่งโคตรชอบเลย ทุกสิ่งสรรพสิ่งจะเรียนหมดจ้ะ อีเจนี่เรียนทุกสิ่ง ไพ่ป๊อกเหรอ ไพ่ไพ่ที่เราเล่นอะ เออ ก็เรียนเว้ย ว่าต้องถอดไพ่ยังไง อ่านยังไง คิงโพดำคือใคร แจ็คโพแดง โอ้ ผู้ชายทั้งนั้น เสร็จก็กระโดดมาเรียนเรื่อง อะไรเนาะ เดี๋ยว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  อ๋อ เอ่อ โหราศาสตร์เลย ไปเรียนอยู่ที่วัดอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่แพงสมัยก่อนหลักร้อย ไปเรียนถอดผูกดวงเลยนะ โอ้โห อีเจ๊ตั้งใจมาก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเลขแม่งน่าสนใจว่ะ มันเป็นศาสตร์ตัวเลขซึ่งแบบ ยกตัวอย่างเช่นสมมติ คนเกิดวันจันทร์ เลขอะไร วันที่สองไง เป็นพระจันทร์ พี่ก็เรียนมาจากอันนั้นแหละ วันอาทิตย์ ก็ดวงอาทิตย์เนาะ ร้อนแรง วันจันทร์ก็จะดูแบบคลุมเครือเงาเงา วันอังคารก็ดูแบบ แข็งกระด้างอ่ะ เออ แบบว่าเยอะอ่ะ เยอะแบบตัวใหญ่ เออ จะเป็นคนตัวใหญ่แบบอีโก้จะเยอะ คนเนี้ยวันอังคาร วันพุธจะมีสองภาคเว้ย วันพุธจะมีแบบภาคกลางวันกับภาคกลางคืน ภาคกลางวันอะเป็นอีเจ คือแม่งพูดมากพูดมากพูดมากเป็นนักเจรจา ส่วนพุธกลางคืนเขาจะแบบ เขาจะแนวแบบมีเซนส์อะ เป็น เป็นพระราหูไง เขาจะมีเซนส์ เออ พอพฤหัสนี่ก็เป็นแนวพระจ้าวันพระ วันครูอะไรอย่างเงี้ย เออศุกร์นี่เขาจะเป็นแนวแบบเฉยๆเรื่อยๆตามสภาพ เสาร์นี่เขาจะเป็นแนวแบบ โอ้โห แข็งแกร่งอะ มหาโหด พี่ใช้คำว่ามหาโหด คือใจแกร่ง อืม วันอาทิตย์ถ้าในแง่นิสัยนี่จะเป็นคนแบบ เหมือนมีพลังอยู่ข้างในแต่ไม่ค่อยแสดงออกยังไงไม่รู้พี่บอกไม่ถูกคนวันอาทิตย์เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้หลังจากเรียนแล้วนะ แต่ว่าพอเรียนแล้วพี่เอามา เอามาศึกษากับคนรอบข้าง พี่จะชอบเอาตัวนี้เป็นตัวศาสตร์ศึกษากับคนรอบข้างเว้ย เสร็จถัดมาก็จะมาเรียนเรื่อง ฮวงจุ้ย โอ้โห อันนี้อีเจเสียค่าดูเรียน ค่าเรียนแพงมากหลายแสน ซึ่งอาจารย์ดังมาก อาจารย์เก่งมาก เป็นศาสตร์จากจีนแท้ๆ ตำราหนาปึกไปเรียนแบบ โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราว อ๋อ มีศาสตร์ของ วันเกิดก่อนดูวันเดือนปีเกิดก่อนว่าตัวเองอะตกธาตุ มันจะมีอยู่ดินน้ำลมไฟทองมีห้าธาตุเว้ย ต้องวางตำแหน่งให้ถูก บ้านอยู่ทิศไหน แล้วมันมีดึงไปอีกเว้ย มีแบบเลขที่อ่ะ เมื่อก่อนมันจะมีแบบคำนวณเลขแล้วเป็นเท่าไหร่ เช่นสมมุติ เอ่อ เลขโทรศัพท์รวมกันได้เท่านี้ เอาเศษมารวมให้เป็นเหลือหลักเดียวแล้วอะไร ก็เนี่ยก็ตกมาเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเหมือนเดิมเลย คือ คือถ้าจะลงในศาสตร์ของเลขเนี่ยจะบอกให้ว่า ในมิติที่เราอยู่เนี่ยจริงๆแล้วอะตัวเลขเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะมันบ่งบอกได้หลายอย่างการที่คุณเกิดวันไหนมันก็เป็นกำลังที่เขาบอกกำลังของวันไหนมันก็คือนี่แหละเลขเช่นอ๋อแล้วมีเดือนอีกนะเดือนมีสิบสองเดือนในแต่ละเดือนมีราศีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะบอกอีกว่าคนที่เกิดราศีมังกรเช่นมกราอย่างเงี้ยเออจะเป็นยังไงแล้วจะไปดูไหนในศาสตร์โบราณของไทยเช่นต้องนับเมษาสิบหกเมษาไปแล้วเป็นอีกปีนึงหรือเปล่าเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นปีนี้ปีมะโรง เนาะชวดฉลูขาลเถาะนี่ก็เป็นปีนักษัตริย์อีกสิบสองมีเดือนอีกสิบสองอีกเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่มาแต่ละดวงจิตแล้วมีเวลาเกิดมากำหนดอีกเช่นแม่ง เกิดวันเดียวกันเลยแต่เวลาตกฟากเขาใช้คำว่าเวลาตกฟากสมัยโบราณเนี่ยจะค่อนข้างถ้าโบราณแท้ๆเนี่ยจะไม่ได้จดละเอียดเพราะว่ากว่าจะไปอำเภอสมัยก่อน รุ่นปู่ย่าตายายเราจะ คลอดอะด้วยการหมอตำแยแล้วก็จะมันจะไม่ได้มีนายทะเบียนวิ่งไปกว่าจะได้แจ้งเกิดกันบางทีเป็นปีย้อนหลังพอขยับมาหน่อยพอรุ่นรุ่นพี่นี่จะได้ทันได้เกิดอย่างพี่จอยเกิดโรงพยาบาลหัวเฉียวก็จะมีลงเวลาเกิดชัดเจนในใบสูจิบัตรอะ ใบเกิดเวลาสำคัญแต่ว่าคราวนี้คือคือพอเรารู้พวกนี้บางทีแบบหาว่างมงายเฮ้ยซึ่งไม่ใช่เว้ยการก่อกำเนิดของเราอันนี้มันมีที่มาของ พี่อาศัยตัวนี้แหละเป็นตัวไปพอสมมติพี่คบใครใหม่ๆพี่จะถามเลยแกแกล้งถามอ่ะเหมือนเหมือนกับเราดูหมอเป็นแต่เราไม่เป็นแต่เราเผอิญสนใจเพราะว่าเราอยากรู้ว่ามัน มันมันช่วยให้เรารู้จักคนคนนี้ได้มากในระดับไหนเช่นจะถามเขาเลยว่าเกิดวันอะไรวะอ่ะสมมติเขาบอกวันอังคารอ่ะกูรู้แล้วมึงดื้อคนวันอังคารจะดื้อมากเออ แล้วก็ไม่ค่อยฟังใครอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดือนไหนอ่ะสมมติกุมภาอ่ะกุมภาโอเคกุมคือช่วงไหนสิบห้าไปแล้วหลังหรือก่อนมันจะเป็นถ้าก่อนสิบห้ากุมภามันก็จะเป็นสมมติราศีมังกรก็จะเป็นนิสัยแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องไอ้นิสัยของของไอ้ตัวราศีเนี่ยคือรู้เพราะว่าตัวเองเป็นราศีสิงห์ไงเกิดเกิดสิงหาก็เลยจะรู้ว่าความแข็งแกร่งมันคืออะไรแล้วพอเสร็จปุ๊บมันจะมีลัคนาราศีอีกมันจะไปผูกกับ เวลาเกิดอันนี้ต้องให้หมอดูเขาดูพี่อ่ะดูไม่เป็นบอกเลยเสร็จแล้วก็กระโดดมาพอฮวงจุ้ยเสร็จอู้ตอนนั้นก็บ้าฮวงจุ้ยดูหนึ่งปีหนึ่งเป็นแสนแสนแสนอ่ะทำธุรกิจไงต้องตำแหน่งตู้ปลาตรงนี้ประตูห้ามตรงนั้นอันนี้ตรงกันผ้าม่านตรงสีนี้เก้าอี้อย่างเงี้ยต้องมีเปลี่ยนทุกปีนะเจอสินแสระดับโลกที่เขาไปดูของโรงแรมแชงกรีล่าทั้งทั่วโลกอ่ะคือทุกปีเนี่ยเขาจะมีผู้บริหารเหมือนเป็น ซี อี โอ เขาอ่ะจะต้องดูเลยว่าสมมุติว่าพี่จอยอ่ะเอ่อธาตุเกิดโดยกำเนิดเป็นธาตุไฟพี่สมมุติแต่ปีนั้นเป็นปีอะไรอีกมันมีธาตุอีกเช่นมังกรไปตกมังกรทองมังกรน้ำมังกรไฟก็มีอีกและสีมันก็ส่งอีกเนี่ยที่มาของสีก็เป็นพลังงานเว้ยตอนนั้นมันไม่เข้าใจเว้ยแล้วก็เข้าใจแค่ดินน้ำลมไฟทองแล้วก็รู้จักสีรุ้งกินน้ำเนี่ยแหละคือตัวหลัก รุ้งกินน้ำมีกี่สีเจ็ดสีใช่ป่ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงปรากฏไปไปมาแม่งเวียนไปเวียนมาเนี่ยไปอยู่กับจักระทั้งเจ็ดก็คือเจ็ดสีแล้วมันก็ออกมาเป็นข้างหลังเจ๊เออเป็นภาพ แล้วคราวนี้ก็คือที่จะมาเล่าวันนี้คือแบบว่ามันมีอาจารย์ที่พูดถึงเมื่อเมื่อโอ้ตายละอีเจก็ไหลมายาวมากเลยก็คืออาจารย์สมศักดิ์ต้องขอเคารพท่าน ท่านเป็นเอ่อเผอิญเป็นเป็นแม่ของแฟนเก่าพี่อะเนาะเขาพาไปแกอยู่แถวแถว ปิ่นเกล้า มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งศาสตร์ของการดูเรื่องลายเซ็น ดังมาก เราจะเซ็นอย่างไร ให้ชีวิตเราไม่วุ่นวาย ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าแบบเอ่อมากเกินไปอ่ะคือคือแบบบางทีเราทุ่มเทมากเกินไปมันทำให้เราหลงได้แต่ว่ามีสติไหมมีสติได้ผลไหมได้ผล อาจารย์เป็นเอ่อประวัติของอาจารย์ก็คือว่า อาจารย์เป็นคนที่ลูกครึ่งไทยจีนแต่เกิดอยู่ตรงแถวท่าพระจันทร์ แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์เกิดมาเป็นเด็กพิการเลยคือแบบเดินไม่ได้ต้องใช้แบบมือทั้งมือเนี่ยกลางนี้ไม่ได้ต้องใช้ถัดเดินบ้านแกก็อยู่คล้ายๆแบบเป็นชุมชนแออัดตรงแถวๆท่าพระจันทร์ แล้วเสร็จแล้วคันนี้ อาจารย์ก็เออเหมือนพ่อแม่รับไม่ได้อะคนจีนอะเขาก็เลย ข้างๆบ้านเนี่ยรับไปเลี้ยงอาจารย์เล่าให้ฟังเนาะรับไปเลี้ยงเสร็จแล้วก็สอนวิชาเขาเรียกว่าวิชา แก้กรรมอ่ะ คือถ้าในพุทธศาสนาก็เหมือนกับว่าดูกรรมฐานไปเนาะแล้วเราค่อยแก้นิสัยเราแต่ว่าของอาจารย์เหมือนการแก้กรรมเลยซึ่งหูเมื่อก่อนก็โจมตีกันหนักมากหลายสิบปีแล้ว โจมตีกันหนักมากและอาจารย์ก็ดังมากแล้วก็สอนแต่เงื่อนไขอาจารย์อ่ะแปลกตอนนั้นอ่ะ คือคือค่อนข้างมีความศรัทธาและเชื่อแล้วมันมันได้ผลไงคือพี่ได้ผล หลายอย่างมาก ก็คือว่าเอ่อชื่อตอนนั้นพี่จอยใช้ชื่ออะไรเนาะ ตอนที่ไปดูอาจารย์อ๋อใช้ชื่อณัฐวีนาคือพี่เป็นคนเปลี่ยนชื่อบ่อยเพราะว่า พี่แบบ มีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนชื่อมันมันมันเปลี่ยนแปลงตัวเองในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอะมันไม่ใช่ไงนะตอนนั้นเราไม่รู้เรามีความรู้สึกโอ๊ยทำไมแบบชื่อปู่ย่าตายายให้มามันเพราะนะชื่อเดิมพี่ชื่อยานุมาศแปลว่าพญานามาศสามลำคาญเป็นที่แบบ เอ่อคานทองของพระมหากษัตริย์เลยอะแต่ว่าแบบพอพอออกมาจากบ้านแล้วไงก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า ถูกดึงไปแล้วไปเปลี่ยนกับอาจารย์ชื่อดังมากเป็นณัฐวีนาเขาก็การเป็นผูกธรรมดานี่แหละปรากฏโอ้โหเหนื่อยชิบหายเลยชื่อเนี้ยแล้วมารู้จักเพราะอะไรเริ่มมาศึกษาเรื่องตัวเลขมากขึ้นเพราะว่าชื่อเวลารวมกันรู้ไหมตัวหนังสือกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือภาษาอังกฤษ A ถึง Z อ่ะ มีกำลังเลขหมดเลยนะเว้ยเออแล้วแบบการรวมกันของพี่จอยณัฐวีนานรวมได้สามสิบหกแต้มมันคือแบบโคตรเหนื่อยอ่ะซึ่งปัจจุบันก็เหมือนกันแต่ไม่บอกหรอกว่าชื่ออะไรปัจจุบันเปลี่ยนแล้ว แล้วเสร็จแล้วคราวนี้ ก็กลับไปที่อาจารย์อาจารย์ก็ให้เคล็ดลับว่ามีมีกฎนะจะไปต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆนะจ๊ะไม่ใช่แบบไก่กาเนาะแล้วค่าดูก็เจ็ดร้อยบาทซึ่งเจ็ดร้อยบาทหลายปีมาแล้วก็ถือว่าก็ประมาณนึงราคาประมาณนึงแหละ แต่ว่าพอไปเนี่ยได้ความได้การเรียนรู้จากอาจารย์หลายอย่าง อาจารย์บอกว่าอะล่ะ ของอาจารย์จะดูแปลกมากเช่นนะพี่จอยยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าไป ต้องไปดูก่อนวันเกิดอย่างน้อยสามเดือนเว้ย แล้วก็ ไปถึงปุ๊บอาจารย์จะถอดใบดวงให้กฎข้อแรกคือห้ามทำใบดวงนี้หายถ้าหายไม่ต้องมาดูอีกข้อสองต้องโทรนัดล่วงหน้าข้อสามถ้ามาดูแล้วไม่เชื่ออย่าทำอย่ามาอีกเลยไม่ต้องมาแล้วอาจารย์สาบเลยไม่ต้องมาแล้ว ก็เออ เป็นศาสตร์ที่แบบว่าพอดูปุ๊บจะบอกเลยว่าปีนี้ ต้องทำอะไรและห้ามทำอะไร โอ้โหอาจารย์มีกฎเยอะมาก ซึ่งนะตอนนั้นอ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ พี่จะบอกว่าอะไรอย่างหมอดูทั่วไปอาจจะแบบคุณอย่าทำนู่นต้องไปถวายพระอะไรอย่างงี้ไม่อาจารย์จะบอกเลยว่า คุณต้องไปไหว้พระอะไรและขออะไร แล้วอาจารย์อธิบายให้ฟังเช่นยกตัวอย่างพี่จอยต้องไหว้หลวงพ่อโสธรเวลาไหว้หลวงพ่อโสธรจะบอกเลยว่า ขอให้เอ่อเกี่ยวกับการงานอ่ะ เจริญรุ่งเรืองติดต่อเกี่ยวกับหน้าที่การงานเอ่อการขายอสังหาริมทรัพย์เพราะเมื่อก่อนพี่ขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ขอให้สำเร็จอย่าเสื่อมถอยเสื่อมคลายเอออาจารย์ให้คำนี้ไว้พี่ก็ไม่เข้าใจตอนแรกอาจารย์บอกว่าอ้าวถ้ามันเสื่อมถอยเสื่อมคลายมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเออเราก็ขอไปเรื่อยๆแล้วก็เลยแบบเอ๊ะทำไมบางคนต้องไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมไปไหว้เอ่อองค์หลวงพ่อบ้านแหลมไปไหว้พระพุทธชินราชไปไหว้พระแก้วมรกตคือแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยอาจารย์บอกว่ามันเป็นทางลัด คือท่านนั่งสมาธิเชื่อไหมจากที่ท่านเดินไม่ได้อาจารย์เดินไม่ได้อะจนตอนนี้อาจารย์หลังค่อมอย่างนี้เลยนะจนอาจารย์หลังตรงหน้าใสมากเลยอะแล้วอาจารย์ก็แก้กรรมอาจารย์ก็มีกรรมของอาจารย์ก็แก้กรรมอาจารย์ก็มีคู่ครองนะเออดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ แล้วก็อุ้ยทำไมมันแต่ไม่เคยท้อไงคืออยากเรียนรู้ในศาสตร์นั้นแล้วก็ทำมาตลอดเลยอ่ะก็จะมีแบบวันจันทร์สมมุติวันจันทร์กินเอ่อสัตว์ปีกดีนะให้กินเพื่อจะเสริมวันอังคารห้ามกินเอ่อพี่จำไม่ได้ละสมมติวันพฤหัสละกันพี่จำได้วันพฤหัสห้ามกินไม้เลื้อยกับกุ้ง กุ้งนะพี่ก็โอเคก็จำเราก็จะต้องทำนะในเจ็ดวันเนี่ยจะมีเลยว่าวันไหนกินอะไรดีให้เสริมใส่เสื้อเอ่อวันนี้ปีนี้ห้ามใส่สีดำโอ้โหมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเจอห้ามใส่สีดำตายหาละงานศพกูทำไงวะถามอาจารย์อาจารย์บอกก็เลี่ยงเป็นสีอื่นสีเทาสีน้ำเงินไปก็ทำตามมาตลอดสีขาวบ้างอะไรบ้าง ปีบางปีห้ามซื้อรองเท้าทั้งปีก็มีแล้วก็เซ็นก็จะมีเลยอะสมมติเซ็นอย่างเงี้ยเซ็นยังไง เซ็นแล้วเงินไหลมาไหมเซ็นปุ๊บอาจารย์ทายจากลายเซ็นเลยโอ้โหชีวิตอย่างนี้ไม่ใช่แล้วจ้ะอะไรเงี้ยอาจารย์จะทายเลยว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องครอบครัวแค่ดูจากลายเซ็นอะ เสร็จแล้วพี่ก็ทำมาเรื่อยๆแต่ว่าข้อแม้นึงคือต้องสวดมนต์ปฏิบัติตลอดเวลาเลยปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติมีอยู่ปีนึง โอ้โหปีนี้พี่จดจำอย่างที่สุดเลยปีนั้นเป็นปีที่พี่ปฏิบัติเคร่งมาก ทั้งของอาจารย์ด้วยแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำงานหูทำงานหนักมากเชื่อแบบพี่ได้อะไร พี่ออกรถป้ายแดงไว้พี่ก็ได้ทะเบียนรถอ่ะแล้วเราก็เมื่อก่อนชอบเล่นหวยยอมรับเลยว่าแบบซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยติดติดไว้บ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เยอะ แล้วก็ที่ขำคือแบบไปทำงานอยู่ที่มาบตาพุดอะที่ระยองเว้ยเสร็จปุ๊บ สมัยก่อนเขามีเจ้ามือหวยอะเออตอนนี้พูดได้นะแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาตายไปแล้วมั้ง เออแล้วก็แบบบอกหวยคนถูกทุกงวดคือพี่เป็นคนบอกหวยคนมาแบบ ตั้งแต่เด็กอะแม่ชอบถามเพราะแม่พี่เป็นคนชอบเล่นหวยปัจจุบันก็ยังเล่น แม่จะหลอกถามก่อนวันหวยออก เขาจะตะโกนมาแบบหวยออกอะไรพี่ก็จะตะโกนกลับไปแบบเลขสองตัวซึ่งไม่รู้หรอกจับไม่ได้แล้วแม่ก็จะเป็นคนชอบเล่นแบบทั้งสองตัวแล้ววิ่งอ่ะวิ่งก็คือเล่นหนึ่งตัวถูกแม่ถูกทุกงวดแต่พี่ยังไม่รู้หรอกแม่เวลาถูกปุ๊บแม่จะซื้อขนมมามาให้ที่บ้านอ่ะก็ทุเรียนบ้างอะไรบ้างเงี้ยซึ่งเด็กๆเราไม่รู้หรอกแล้วพอโตมาก็ยังบอกคนเขาถูกแล้วมันมีอยู่ศาสตร์หนึ่งเว้ยโคตรขำเลยอะรู้ป่ะ รู้ไหมคนที่ซื้อหวยทั้งหลายกรุณาฟังไว้นะจ๊ะ คุณจะให้ซื้อร้อยซื้อพันซื้อหมื่นซื้อแสนคุณก็จะไม่ชนะถ้าคุณไม่รู้จักศาสตร์การคำนวณของสถิติพี่จะบอกให้เลยว่าหวยต่างๆเนี่ยนะที่ออกเนี่ยมันเป็นสถิติเมื่อก่อนพี่เคยได้เอกสารมาใบหนึ่งจำไม่ได้ละไม่ได้เก็บไว้ด้วย แค่ปีเดียวปีนั้นคือทดลองเขาจะมีสถิติออกมาเลยถ้ารู้จักเรียงเบอร์กันป่ะเรียงเบอร์เนี่ยมันจะมีสถิติว่าปีที่แล้วงวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยออกอะไรนั่นแหละเอาเลขทั้งปีมาดูแล้วดูว่ามันเคยออกหรือยังถ้ายังไม่ออกมันจะมาออกอีกเฮ้ยอันนี้อันนี้แม่นและเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีมาเลยว่าในงวดนี้จะเหลือตัวไหนบ้างที่ควรจะซื้อเชื่อไหมพี่ซื้อแม่งถูกทุกงวดถูกทนเจ้ามือที่เป็นลูกค้ากันอะโลกันอะเออแถวมาบตาพุดอะเขาบอกว่าคุณจอยไปได้อาจารย์ที่ไหนดีผมจะไม่รับเลยนะเพราะพี่ถูกทุกงวดงวดหนึ่งแบบไม่ต่ำกว่าสามหมื่นอะสมัยก่อนสามหมื่นเยอะนะ ยี่สิบกว่าปีมาแล้วอะแล้วมันไปแจ็คพอตวันที่ พี่เงินเดือนออกแล้วพี่เดินไปบิ๊กซีระยองแล้วพี่ เหมือนกับพี่เหลือเงินสดติดตัวคือกดตังออกมาแหละเงินเดือนออกจำได้แล้วไปซื้อของเพราะตอนนั้นอยู่ที่ระยอง แล้วเสร็จแล้วก็ผ่านบิ๊กซีมันเหลือลอตเตอรี่สมัยก่อนมันจะแบ่งครึ่งเป็นสอง part แล้วพี่ซื้อเลขอะไรพี่จำไม่ได้แต่พี่บอกเออเนี่ยชอบเลขเนี้ยเอาใบนี้แหละเขาบอกไม่เอาเต็มไม่เอาอีกเหรอคะเหลืออีกบอกไม่เอาเอาใบเดียวแล้วพี่ก็ขับรถกลับเมื่อก่อนนี้ทำงานอยู่ระยองขับรถมาที่อยู่คอนโดตรงศรีราชาเออแถวโรบินสันน่ะจำได้ว่าแถวโรบินสันก็ขับกลับมาเว้ยตอนติดไฟแดงจำได้เลย ติดไฟแดงจะถึงคอนโดอยู่แล้วมีเรียงเบอร์มาขายใบละห้าบาทเพราะว่าต่างจังหวัดจะใบละห้าในกรุงเทพใบละบาทพี่ก็เออโอเคเอามาตรวจหน่อยวะก็ไม่ได้นึกอะไรรถติดไฟแดงก็ตรวจก็เออมีลอตเตอรี่ใบนึงนี่หว่าเชื่อป่ะโมเมนตัมนั้นเว้ยแม่งตรวจเสร็จเฮ้ยจริงเหรอสมัยก่อนยังไม่มีเว็บที่แบบว่าคุณถูกรางวัลใหญ่ค่ะคุณไม่ถูกรางวัลใหญ่ค่ะยังไม่มีสมัยก่อนต้องตรวจไม่รอหนังสือพิมพ์รายวันก็ลอตเตอรี่ ยังไม่มียังไม่มีให้ให้เว็บให้ตรวจแบบนี้ โอ้แม่เจ้าถูกว่ะหกตัวหุยมือสั่นเลยตกใจน้ำตาไหลเลยดีใจมากเลยกลับมาก็ ตรวจอีกครั้งหนึ่งเออตอนนั้นพี่ยังอยู่กับแฟนคนนี้อยู่อุ้ยดีใจกระโดดโลดเต้นกันใหญ่เลยถูกรางวัลที่สาม เฮ้ยถูกรางวัลที่สามเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตอ่ะเออซึ่งแบบ โอ้แม่เจ้ามันคือจริงๆแล้วจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะพี่ชอบคำหนึ่งของอาจารย์สมศักดิ์ เวลาที่ปีไหนดวงตกอาจารย์จะให้ไปไหว้เจ้าพ่อเสือเกี่ยวกับคดีความ ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงตลอดเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยจะใช้คำพูดที่ว่าขอให้ชะตาสว่างคิดอ่านอะไรสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเสื่อมอย่าถอยอาจารย์จะใช้คำนี้ใช้ได้นะอันนี้เอาไปใช้ได้กับทุกคนเลยส่วนเจ้าพ่อเสือเนี่ยเวลามีคดีความหรือว่าวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยให้เอาส้ม สี่ใบสี่ผล กับหมูสามชั้นอะไรนั่นแหละที่มีแล้วก็เอาเงินยี่สิบบาทอะใส่ถาดแล้วตอนที่เขามีเจ้าหน้าที่เขาบอกเฮงเฮงเฮงอ่ะเออตรงหน้าเจ้าพ่อเสือก็บอกว่า เอ่ออุปสรรคที่มีต่างๆคดีความต่างๆอ่ะขอให้หมดไปขอให้แบบว่าท่านรับเอาไปด้วยแล้วก็หมดแล้วก็ไปเผากระดาษแล้วก็ทิ้งไม่ต้องสนใจแล้วเอาส้มอ่ะเอากลับมากินเออ แล้วมันก็แบบโอ้มันมีหลายสูตรมากแต่ละอันไม่เหมือนกัน ประเด็นก็คือว่าเพราะแต่ละองค์แต่ละคนมันเป็นดวงแต่ละคน เช่นพี่อาจจะขอหลวงพ่อโสธรเรื่องงาน แต่น้องอาจจะต้องเจอไปขอหลวงพ่อโสธรแต่เป็นเรื่องความรักเพราะแต่ละคนมีดวงมาไม่เหมือนกัน อาจารย์บอกว่ามันเป็นทางลัดในการขอพร มันก็ช่วยได้ทำให้เราตัดภพตัดชาติตัดกรรมได้ และการที่เราไม่กินสัตว์ปีกกินกุ้งเนี่ย พี่เคยถามไงว่าอาจารย์เพราะอะไรอ่ะ บอกว่าก็เช่นแบบเราเคยกินมามากมายอ่ะเราก็ไม่ทำบาปต่อเขาแล้วมันเป็นทางลัดเออก็บอกเออก็ก็จริงเนาะก็จริงแล้วก็แบบมีไม่กิน ไม่กินกุ้งทั้งปีก็มีไม่กิน เอ่อปลาไม่มีเกล็ดเช่นปลาดุกก็มี แล้วก็อุ้ยตอนแรกๆก็บางคนทำได้แต่ทำไม่ได้มาท้าทายโอ้บ้านพี่พามายันพ่อเลยอะ เพื่อนพี่เป็นเมืองนอกกับฝรั่งอะนายฝรั่งยังพาไปดูเลยอะจนเขาบอกว่าทำไม่ได้หรอกมันยากเออการการเปลี่ยนลายเซ็นมันยากเพราะอะไรเพราะมันเป็นเป็นใจเราไง แล้วว่าใจเราเบาเราสามารถจะเซ็นมาแล้วเรียกเงินได้มีอยู่ช่วงนึงพี่เซ็นช่วงนั้นลายเซ็นพี่ได้พี่ถูกหวยแม่งทั้งปีปุถูกทั้งปีจริงๆหวยนะมีบนมีล่างมีตรงมีโต๊ดแม่งถูกหมดทุกประตูอะสมมุติว่าสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวล่างพี่ยังถูกอะเอาดิคือแบบ ไม่ได้คิดอะไรชั่วโมงนั้นคือใจว่าง แต่คำที่พี่ชอบแล้วเอามาใช้ได้เสมอคือ เวลาดวงตกขอกลับมาที่ตรงนี้ก็คืออย่าเสือกเรื่องชาวบ้าน อาจารย์จะเตือนไว้พี่ก็ไม่เข้าใจคืออะไรอาจารย์เช่นมีคนมาให้เซ็นเอกสารให้เป็นคนค้ำประกันอย่าเสือกเพราะเดี๋ยวจะซวย เอออาจารย์ใช้คำแบบโคตรแบบบ้านมากอะแล้วตอนนี้พี่อะอยากจะยืมคำอาจารย์ขออนุญาตคำอาจารย์มาใช้กับการเรียนด้านจิตวิญญาณว่าอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านเพราะการไปเสือกเรื่องชาวบ้านอะเมื่อไหร่มึงก็ไม่ได้เรียนตัวมึงเองคือไม่ได้เรียน inward สักทีอะมัวแต่ไปเสือกความรู้สึกเขาว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะอย่าไปเสือกของเรื่องของเขาเรื่องของมึงเอาให้รอดก่อนโอเคป่ะขอยืมคำอาจารย์มาซึ่งแม่งโดนอะวันนี้แม่ง pop up ขึ้นมาแบบมึงอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเลยเอาตัวมึงให้รอดก่อนไหมตัวมึงให้รอดคือการใช้ชีวิตอยู่ก็ใช่การเรียนรู้ไอเนี่ยกายจิตวิญญาณอ่ะมึงเสือกเรื่องตัวมึงเองอ่ะให้รอดก่อนไหมชาติเนี้ยเพราะมึงจะต้องฝึกว่าเวลามึงก่อนตายอ่ะเมื่อวานที่ทำคลิปไว้อ่ะ จิตสุดท้ายอ่ะ นึกถึงอะไร เอาจิตสุดท้ายให้รอดถ้าจิตสุดท้ายแค่นิดเดียวลงอบายคือไปไปที่ที่มันไม่ดีเลยนะไปอบายเลยนะ ฝึกเอาไว้มึงอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเสือกเรื่องตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยเออมันคือยังไงอันนี้มาเตือนสติกันแต่ว่าเล่ายาวเรื่องหมอดูเพราะว่าต้องมาแชร์ให้ฟังว่า มันหลายๆอย่างที่เจ้ผ่านมาแม่งยิ่งกว่าเจ๊จอยร้อยล้านเรื่องอีกกูได้อยากจะเปลี่ยนมากเลยใน channel เนี่ยเออแต่ว่าแบบมันเป็นภาษาไทยไงก็กระแดะไงอยากทำทั้งสองภาษาให้ต่างประเทศรู้ด้วยแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ Butterfly J มาดูสวยๆแต่บางโมเมนตัมพี่ก็จะมีแบบอะไรที่แบบว่า raw อันนี้คือแบบของดิบของแท้ซึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ enjoy กับการที่แบบว่ายังดูหมอดูแต่ไม่ได้หมายความว่าไปลบหลู่ใครนะเข้าใจอย่าเข้าใจผิดนะพี่เคารพทุกอาจารย์ทุกศาสตร์เสมอแล้วก็รู้ว่ามันเป็นการเอ่อรู้ได้ด้วยตนของเขาว่าเขาสื่อกับอะไรได้เขาสามารถเปิดไพ่มันมีทั้งจริงทั้งแท้ก็ใช้วิจารณญาณเอาแต่ละคนจะไปเรียนเป็นหมอดูเป็นอะไรก็ดูเอาแล้วก็อย่าเอาเอ่อความอยากอะไปดูแล้วเปิดแล้วมันใช่แล้วมันรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้ใช่ก็เอามาอันไหนไม่ใช่แบบที่เขาทักไม่ดีก็แบบ ไม่ไม่ไม่เอามาเตือนสติตัวเองว่าให้ระวังอ่ะ คือวิจารณญาณก็คือการใช้เอ่อสามัญสำนึกอะจิตใต้สำนึกเราอะรู้ว่าไหนควรไม่ควร อันนี้มันเป็นแนวทางเป็น guidance ทุกคนสามารถดูได้ไหมดูได้เพราะอาชีพนี้ยังมีอยู่ตลอดเพราะบางทีเราก็แบบต้องการ confirm อีกทีนึงก็ทำได้ แต่ว่าอย่าไปแบบโอ้โห rely on คืออีเจก็ยอมรับว่าครั้งหนึ่งเคย rely on แล้วก็แบบ แต่ไม่เคยมาทำตามแค่แบบเอามา confirm เฉยๆพี่จะเป็นคนแบบนั้น แต่สำหรับอาจารย์เนี่ยคือพี่ปฏิบัติมาเพราะถือว่าเป็นทางพุทธ พี่ก็เลยใช้ท่านเป็นตัวแบบนำทางมาผสมกันกับหลายๆอย่างเนาะที่พี่เรียนมาตลอดเวลา ฝากเอาไว้แล้วกันว่าอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านเอาตัวมึงเองให้รอดก่อนละกันแค่นี้แหละบ๊ายบายสวัสดี.